วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดยฟุกุมัทฉะเครื่องดื่มชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่นหาซื้อได้ที่ห้างชั้นนำมากกว่า 90 สาขา ร้านนี้มีฮาตอนรักนี้มีให้เธอ
ชาที่สั่งได้แล้วครับ นี่เลย2แก้วน่าดื่มน่าทานมาก
ว้า
ขอบคุณครับน้อง
맛있겠 다.
ได้เลยพี่จ๋า
โอ้ย
ต่างชาติเหรอ
คนเกาหลี
เอ้ยมีนักท่องเที่ยวมาร้านเราเหรอเนี่ย เขาเกาหลีจริงเหรอ
안녕하세요.
อ้าวเขาจะพูดไทยได้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอ้ยพูดไทยได้ด้วย ไอ้พูดไทยได้เยอะไหมอะ
โอ้นิดหน่อย
แล้วพูดเกาหลีอะ
ไม่ได้เลยอะ
เก่งเก่ง เก่งนั่นมุกเก่ง
เกาหลีเหรอครับ
เกาหลีจริงๆค่ะ
เอางี้ถ้าเกาหลีสวัสดีพูดว่าไงครับ
ลองสิ
안녕하세요.
อ๋อสวัสดีถ้าเกาหลีเหนือพูดว่าไง
안녕하세요 เจ้า
อุ้ยยองเจ้าอ๋อเหนือแล้วถ้าเกาหลีใต้
안녕하세요 วิบ้าวิบ้าวิบ้า
ว้า
เก่งเก่ง
ว้าว
เก่งเก่ง
คนไทยชัดๆ
โอ้โห
เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีบ้าเลยมีพีบ้าน้องบ้าด้วย เอางี้อยากได้อะไรก็บอกแล้วกัน
ค่ะคำซ้ำไม่ได้
ครับโอ้
อาน่า
ครับ
จังหวะคนไม่มีอ่ะ
ฮะ
ขอหอมทีได้ไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ ทำไมต้องคนไม่มีด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรของมึงไอ้เหี้ย
นะอย่านะ
อะไร
อย่ามาทำเหี้ยในร้านกูนะ ไม่ได้นะร้าน ไอ้เหี้ยกล้องเยอะแยะนะ
ทำเหี้ย
อย่าให้กูเห็นอีกรอบกูไล่ออกนะ
โอ๊ยเลิกทะเลาะ
มึงพูด
ไม่ต้องแดกเลยอ่ะ
กับลูกค้ามึงพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้อย่ามาทำอะไรอย่างงี้ไม่ชอบไม่ได้
ไม่มี
ร้านผมไม่ใช่แหล่งมั่วสุม
มันไม่โอน
อย่าทำอย่างนั้นนะครับ
มันไม่โอน
ไม่อยู่กับเราเป็นแฟนกันไง
อ๋อเป็นแฟน
โอเค
โอเคแต่ว่า
มีอะไร
พอประมาณแล้วกันเมืองไทยวัฒนธรรมก็ถือ
แฟนกันไม่มีอะไรหรอก
นะเอาน่ารักกุ๊กกิ๊กกันพอ
โอเค
โอเค ไปทำงานไป
ได้
แล้วเธอดูโลกๆนะวันนี้
ไม่โลกน่าจะโลกยังไงแล้ว
ไม่เธอกลัวมิตรเวียดนามมาแถวนี้หรอ
มิตรเวียดนามคือใคร
เอา
ไปแล้วมิตรเวียดนามไปแล้วตั้งแต่รายการอัมมาเยอะออก
ไปแล้ว
TikTok เขาเห็นเขาไปแล้ว
เอาไปแล้วแล้วมิตรเกาหลีอะ
ไม่มีเกาหลีคนเดียวคือฮาน่าเลย จริงๆคนเดียวเลย
แล้วที่ข้างหมู่บ้านพี่อะ
ฮะ
ล่าสุด
ข้างหมู่บ้านล่าสุดคืออะไร
อะ
พูดไปเรื่อยแล้ว
ที่เป็นโดเรมีฟาเต็ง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 อะไร
พี่ไม่ได้เจ้าชู้พี่ไม่ได้เจ้าชู้แล้วอดีต
อันนั้นมาดี
อดีตปัจจุบันมีแค่ฮาน่าแล้ว
อนาคตก็ยังไง
ถ้าไม่รักฮาน่าไม่กล้าหอมออกสื่อหรอก
โอ้
ถูกปะล่ะกับคนอื่นพี่เคยหอมหรือเปล่าล่ะ
ย พ่อภาคของวงการ
ไม่รู้
กับคนอื่นพี่ไม่เคยหอมอ่ะกับหนูพี่จริงใจอ่ะพี่หอมอ่ะ
นี่พี่
ให้ดูแล้วกัน
อาทิตย์ที่แล้วมันก็พูดเงี้ย
อ้าว
นี่ ถามจริงนะ เกาหลีหรือเปล่า
เกาหลีจริงๆห้องซ่อมมันดูแบบไม่นั่งเลยโอ
นั่นไงพอบอกเกาหลีโอ้โหว้าวเกาหลีจ้อยเลย
้
เอางี้พ่อนี่เรียกว่าอะไรพ่อ
อีเป่า
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีล่า
แล้วเมียน้อยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเชี่ย
นี่เป็นไง
เดี๋ยวกูจะจับให้ได้ว่าเป็นคนไทยดีกว่า ให้ลูกค้า
ฟูกุมัทฉะเว้ย วันนี้ฟูกุมัทฉะเว้ยเราสองคน
ลุงมาเดียวเหรอ
มึงก็ต้องเดินตามกู
มาช้าเป็นรองช้ำไง
โอ้ยคนโตเดินเอาสวัสดีครับพี่
เฮ้ยสวัสดี
ครับ
มีคนแนะนำพี่ว่าถ้าอยากได้ชารสชาติแบบเข้มข้นถึงใจสไตล์ชาญี่ปุ่นต้องมาที่ฟูกุมัทฉะเท่านั้น
อ้าวถ้าอย่างนี้งั้นผมขอแนะนำเลยครับตัว signature ตัวนี้เลยครับมัทฉะลาเต้มัทฉะนมสดเย็นต้นตำรับจากญี่ปุ่นแท้รสชาติของชาเข้มข้นถึงใจตามแบบฉบับของฟูกุมัทฉะหรือจะลองชาไทยสูตรใหม่ของฟูกุมัทฉะไหมครับหอมขึ้นนุ่มขึ้นละมุนขึ้น
เฮ้ยไอ้น้องสองสองนะ
ได้เลยจ้า
นิกกี้มา
เฮ้ยนิกกี้
เฮ้ย
เอาแจ็ค
หลายกาดทั้งนะ
แจ็คเพื่อน
แฟนเหรอ
แฟนครับ ไม่เชื่อ
เชื่อดิเชื่อว่าเป็นแฟน
ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะเพราะว่าถ้าพี่ไม่เชื่อใช่ไหมเกอดให้ดู
กอดให้ดูด้วย ถ้ามึงพูดชัดขนาดนี้มึงเป็นคนไทยเลยดีกว่า
เกาหลีพี่ลง
เกาหลีเหรอ
เกาหลีพี่
ชื่อในเกาหลีชื่ออะไร
ชื่อชองอาเอินค่ะ
แล้ววันนั้นทำไมมึงชนะไทยเยอะจังวะ
อ้าวก็กูเก่งอ่ะ
เฮ้ยมึง
ไม่ใช่ฟุตบอล
เฮ้ย
แต่ฉันเนี่ยนะดูเองเลยเป็นแฟนกันแหละตาถึงนี่หว่า
ขอบคุณมากเพื่อนก็มีแต่เองนี่แหละ ที่สนับสนุนข้า
โอ้ดีใจ
จะตายแล้วเมื่อกี้โอ้เอา
ดีใจด้วยเว้ยดีใจด้วยเว้ยแล้วเปียโนคือใครวะ
ชื่อเปียโน
แล้วไปเจอแม่เขาเป็นยังไงบ้างวะ
ไม่ได้พูดเรื่องไอ้นั่นไหม
โอเคข้าจะขอโทษโอเคข้าจะขอโทษ
ไม่ใช่ไม่จะขอโทษ
แฟนผมครับฮาน่าครับมีแค่ฮาน่าคนเดียวครับเชื่อไหมครับ
เชื่อครับ
เด็กกู
ไปซะไป
กูได้คิดถึงนี่แหละ
เฮ้ยกินข้าวเฮ้ยกินน้ำกินน้ำก่อน
ไม่มีมีแต่น้ำ
เคยเห็นมันเลยคือเคี้ยวได้
เดี๋ยว
เฮ้ยเสื้อเฮ้ยนี่คุ้นๆว่ะ
เสื้อดำใครวะ
คุ้นไหม
เดี๋ยวลอง
ร้อนอะไร
เก้เก้
ร้อนอะไร
เดี๋ยววี
วีฮีอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ฮาน่าแฟนกูมาวีฮีอะไรล่ะ
ชื่อไม่เขาแต่ก่อนเขาชื่ออะไรจำไม่ได้เขาชอบบ่าววีบ้างใช่ไหม
เขาบ่าววีคนใต้พี่ชายผม
นิกกี้
เฮ้ยไอ้อ้าม
มึงมาอยู่นี่เนี่ย
ไอ้อ้ามนี่
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยใครอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
นิกกี้มึงมามึงไม่บอกกูมั่งวะ เฮ้ย มาไม่เคยบอกกันมั่งเลยว่าจะมาที่ไหนยังไงอย่างเงี้ย
แน่จริงเล่นในสุดสิวะ
ขอต้องหมูนี่นะ ก่อนมึงจะออกมานี่มึงส่งคลิปโป้ให้กูดูนะ
เออเด็ดแล้วแฟนพี่รู้ยังว่าพี่ชอบดูคลิปโป้
ส่งมาบานเลย
วันละกี่คลิป
เฮ้ย สองทุ่มครึ่งนี้ต้องมาแล้ว3คลิป
โอ้โห แล้วก็ชอบเก็บคลิปโป้ในแฟลชไดรฟ์อ่ะแล้วพอโดนจับได้ทีก็กดลงชักโครกทิ้ง
โอ้ถึงว่าคอนโด
แล้วก็ชอบชักหน้าคอมด้วย
เหรอ เหรอ
แล้วโดนจับได้เพราะถอดเกงในใต้โต๊ะคอม
เหรอแล้วที่มึงชักต้องชักโครกอะไรเหี้ย
ก็มันปกติชักโครกใครก็ทำ แต่ไอ้หน้าคอมเนี่ยแล้วถอดเกงในแล้วขาพาดโต๊ะคอมเงี้ยมันตลกไหม
อันนี้อดีตเธออดีตเหมือนกัน
จริงกันอ่ะ
ไม่ชอบเอาเรื่องเก่า
เอาง่ายๆแล้วเอาจริงๆนะเธอโคตรเหี้ยเลยว่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ดีไง
อะไรอ่ะพี่เนี่ยไม่ธรรมดาทำคน
บอกว่าอะไรห้ามดูหนังโป๊
ใช่
สัญญาเราไม่ใช่หรอ
ก็สัญญาแล้ว
ก็ว่าถ้าสมมติเป็นแฟนกันเราจะไม่ดูหนังโป๊แล้ว ก็ดูเพื่อ
ดูไหมเนี่ยดูคุณลำบากมากนะทำคนไทยใหญ่ด่าได้เนี่ย
เฮ้ย
เกาหลี
เกาหลีชื่อเกาหลีชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชองฮาอึนค่ะ
ชองฮาอึนเนาะ
ค่ะ
พี่มีชื่อเกาหลีเหมือนกัน
ชื่ออะไร
อันนาซุกี
โอ้
ตรงเลยยิบยิบยิบตายไปหมดเลย
แต่เดี๋ยวนะ
แสบตา
มีจริงนะ
มีเหรอ
เอาแล้วหน้าซุกีอันนี้ที่ติดมาแปลว่าไม่ใช่หนวดนะสิ
เขาเรียกว่าไปซุกีมา
มันปากมันเหนียวขนาดนั้นเลยไง เหมือนแว็กเหรอ
แต่เอาจริง พี่กัสพี่นิกกี้
ยังไงสิ
คุณฮาน่า
ต้องฟังแล้ว
เขาเกาหลีจริงๆนะเกาหลีนี่ได้ทุกคำ
จริงป่ะ
สับเสิร์ฟอะไรเงี้ยได้
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อย
พี่ชาย
โอปปะ
กบ
อบอบมา
ได้ทุกคำ
ไปงานไปฝึกมาถูกไหม
หนูรู้สึกผิดแทนประเทศหนูเลย
โอ้โห นี่มุกเราทำให้ประเทศเขาย่ำแย่ขนาดนี้เลย
แต่
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แฟนกันจริงไหมจ๊ะเนี่ย
ก็แฟนจริงๆไงคะหนูพูดเนี่ยร้อยรอบแล้ว
เชื่อไหมล่ะว่าแฟนกัน
ใครจะไปเชื่อ
แล้วทำไงให้เชื่ออะ
จุ๊บกันเลย
เฮ้ย
ไทยดี
โอ้โห
เฮ้ยเอาปากประกบวันนี้เหรอ
เมาส์ทูเมาส์
เฮ้ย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 
ขอให้หนูดังๆคนชอบหนูเยอะลูก
เฮ้ย
ดนตรีดนตรีดนตรี
ตื่นเต้นอ่ะติดอ่ะ
ได้เล่นเลย
ปาก
ได้
ปาก
ได้
ปากค่อยๆปากค่อยๆขยับจุ๊บจุ๊บจุ๊บกัน
เข้าไปได้
จุ๊บกัน
ให้ชัดๆให้กล้อง
เข้าไปใกล้ไปใกล้ เอ้าขาละ
โอ้ยได้เรื่อง ได้เรื่องเลย เฮียหน้า
ไปเลยเหรอ เอาไปเลยฮาน่า เอาไปเลย ไปแล้ว
เก่งมากเลยเอาเก่งมากเลย
อีกนิดเดียวเองพี่เป๋า
แม่แล้วไอ้ที่ทำในฉากไปนั่นยังไม่พออีกหรอคะนายน้อย
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 